ถ้าได้นะเตอร์อ่ะมันอ้ำ ก่อนให้ผมได้ปะผมไม่ชัวร์ ตัดให้ผมก่อน เอ้า
No te vayas a ningún lado, amigo.
ผมนึกว่านายจะรอให้ผมก่อนผม skill ไม่ชัวร์ ดึง creep เลยก็ได้น้อง ไปดึงเลยไปดึงเลย
ขอได้ไหมเนี่ยหรือไม่นายจะดึง
ดึงดึงดึง
โอเคโอเคงั้นเราไม่ ต่อผมตัดบนห้า
ถ้าเมื่อกี้มันแทงสวนกูนี่ถ้าเมื่อกี้มันแทงสวนกูนี่คือแม่งอำมหิตสัสๆเลยเฮียเซอร์ ใจแม่งอำมหิตชิบหาย
ศัตรูหายไป
เป็นเรื่องคุยครับเป็นเรื่องคุย มันไม่ใช่เรื่องของเรา อย่าไปพูด พอแล้วพอแล้วไม่ได้เกี่ยวกับเราครับเราไม่ควรพูดครับ ที่พี่ตีไม่ถึงข้ามเลย
First Davy Jones Locker.
เสียวเสียวเสียวตอนซอยเสียวตอนซอยเสียวเสียวที่สุด เสียวเสียวเสียวที่สุด เสียวที่สุดเสียวเสียวตอนซอย
ป่าครับถ้ามันแทงสวนป๋าจะเสียวไหมครับ
ครับผม เสียวสิครับ เดี๋ยวตูดอะไอ้เหี้ยวะ เนี่ยเสียวตูดวะ อึ๊บ
นิ่มขนาดเนี้ยนี่มันคนหรือขี้กันวะ
แบบนี้ carry ไม่ออกมงกุฎเหรอมงกุฎอะไรครับมงกุฎคืออะไรอะ มงกุฎคืออะไรครับ มงกุฎอันไหนอะหมายถึงมงกุฎไหนครับ เอาต้นไม้มาให้พี่หน่อย ขอต้นไม้หน่อยมาเป็น ขอต้นไม้หน่อยเนาะ
เอาได้ป่าวะเพื่อน มานาม
FA ของสายฟ้าเก่งนะเว้ย skill 3ไม่ดีเหรอดีดีดีแต่อัพปตีเร็วๆอัพไปเฉย CM อะ เมื่อก่อน FA อัพ1เวลเดียวแล้วไปอัพปกติใช่เปล่าใช่ครับใช่ใช่ พอเจอไอ้หลังมาเล่นก็เล่นตามไอ้หลัง ผมอัพ skill ตามไอ้ซิกมาตัวที่ซิกมาเล่น FA อะ อัพตาม
เสียวเสียวเสียวตอนซอยเสียวตอนซอยเสียวเสียวที่สุด เสียวเสียวเสียวที่สุดเสียวที่สุดเสียวเสียวตอนซอย
ป่าครับตานี้ขอโคเด็กหน่อยครับ
เอาได้ปะได้ปะ ผมมา
FA โคเด็กไม่ได้อ่ะได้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 อ่ะ จัดให้ครับ อ่ะจัดให้จัดให้ มาอย่างนั้นก็ต้องยังไงก็ต้องออก ให้เลย มีปัญหา บอกให้เลยด้วยคอนสายฟ้าเนี่ย โหดไอ้เหี้ย ข้างบน ต่อเลยปะ
ไม่มีอะไรเลย
Take that, you scurvy dogs!
Armadura Panzer activada.
บอกปะข้างล่างผมวาร์ปไปได้นะบอกไหม
โอ้ยเชี่ยมันสี่ห้าตัว
บัวแอร์คอมันแอร์คอมัน
เขาตัวไหน มันใบแบะแบะกูแก้ว
Take that, you scurvy dogs!
โอ้ยเหี้ยเจอมันก็สวย
มาดิพวกสัตว์ไอ้เหี้ย
สวยอะ ไอสัตว์เลยเหรอ
โดนดิพวกสัตว์ โดนทีมไฟฮอนดิ
ชอบ อ่ะโคเด็ก ดมมาแล้วเหรออะไร ช็อตสวยไหมช็อตนี้ มาสดกลับไปดิ มาสดกลับไปดิเฮีย ลุน
เอ็งรอคอป้อมกลางหน่อยดิเพื่อนเอาป้อมออก
ไม่กดโซแท็บไปพี่ทีนึงเลย เอามาบวกได้บวกได้
The Hellborn have plundered the Legion Tower. We be under siege.
เอาดิพี่มูนอยู่ไกลยิง
เอาเด้อ
No te vayas a ningún lado, amigo.
แม่เซฟ
โอ้โหเหี้ยกูรับ
เด็กๆไปน้อง
คนเดียวเลย
We be under siege. You lily-livered landlubbers. Behold the Pirate King. Prepare to be boarded.
โอ้ยพวกสัตว์ไม่ฆ่ากู โดนดิโดนลูกพี่กูดิ
ไม่ทีไฟเนี่ย ทำไมเดี๋ยวนี้นิยมเอาโมอะมอเตอร์อาร์มาซับมันเก่งอยู่ครับปรับมาไม่รู้ว่าปรับมาหรือเปล่าอ่ะจานเจมขอขอบคุณเลยคนดูครับจาน ขอบคุณครับ ผมคุณเลยคนดูครับ พี่มีรองเท้ากดให้พี่หน่อยดิ จะแน่ไปบวกได้นะผมเอานกตามอยู่ผมมีโคเด็กให้นก ตามอยู่ให้ไปฆ่า
โคตรเด็กเลยเหรอ
เด็กเด็ก ไปหาค่าได้เลยได้ทุกตัวเลยเพื่อนผมเอานก ตามอยู่มีโคเด็กเพิ่ม damage ให้
นี่ไงนี่ไงมาแล้วมาแล้ว เห็นว่าคอแม่งเลยคอแม่งเลย
แม่งใบได้ไงวะ
เฮ้ยมันฆ่าลูกพี่เราได้ไงวะ
กูเล่นนกอยู่
Hellborn have plundered a Legion tower.
<laughs>
ขอได้ไหมอยากขับสับกับบานมัน
ดูป่าแล้วลื่นไหล ห่วย แม่เฮียอะไรเนี้ยอู้
บนบวกได้นะเว้ยมีวับมีวับมีวับ
สัตว์
We be under siege.
นินจาหาย โอ้โหแม่ก็ชอบเลย จานของมากครับจานเจขอบคุณเรียกคนดูนะครับจานขอบคุณครับ วันเมื่อกี้เล่นแต่นกเล่นนกอยู่ไอ้เหี้ยข้าวเฉยเลย
ไอ้เจอหน้าคอมันเลยเพื่อน
ไม่ต้องเอากูไม่ต้องเอาตัวกูไปกูเอานกไป รอลาดด้วยไอ้เหี้ย
เฮ้ยมึงไม่คอมูลนะ
กูเห็นแล้วนี่กูหมั่นเขี้ยว
โคตรชอบมันเจี๊ย
That.
กูต้องมีของกูแล้วมั้งของกูน้อยไปแล้วนะ ของกูเริ่มน้อยแล้วนะไอสัตว์ เอาของป่ะ
ไป
ของกูเริ่มไม่มี
โอ้ยเฮียเป็น
โบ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 ไม่
จับได้จับ
ทิงเกอร์เบล
เอาชิปเปอร์ก็ได้เอาชิปเปอร์
Your booty be mine.
ไล่ได้ปะไล่ได้ปะ
ต่อได้นะ ต่อได้ต่อได้ต่อได้
กูสู้อ่ะ
นำให้หน่อยนำให้หน่อย
เรื่องแค่นี้กูสู้
ป้อมปะล่ะกลาง
ผมก็ได้ลูกพี่
ของกูชักจะน้อยแล้วไอ้เหี้ย
ไอ้คอมันดิแอค ไอ้คอมัน
อ้าวกูไม่มีอันนี้ด้วย
อะไรกูเอาตายดิ
The Hellborn have plundered a Legion tower.
ของปะล่ะ มา ห้าแล้ว นกกูต้องตามใครเดี๋ยวเต่าหรือนี่แน่เดี๋ยวเนี่ยตัวไหนอะตัวไหนแรกค่าเนี่ย
We be under siege.
ตามไอ้แอคก็ได้ลูกพี่ให้แอคมันคอ
อ่า เอาละ มันจะไม่มีเบ็ดเมลเลยเนี่ยเฮีย ไปฆ่าใครได้วะ
ตามผมก่อนดีกว่าตามผมก่อนมาเอานกตามมา
เอาเลยดิ
อ้าวกูกด คอใคร
The Legion have
เอาดิเอา
อ่ะ
plundered a Hellborn tower.
โอ้อย่างโง่
Walk the plank.
โดนเด็กพวกสัตว์
Take no prisoners. Let none survive. Kongor has sunk like a stone.
ป้อมบนมันจะแตกอ่ะ
เดี๋ยวผมรีแป๊บนึงเดี๋ยวออเลยก็ได้
นกเนี่ยนกตายของจะตกไหมตกครับตกตกตก หาค่าได้เพื่อนไปหาคอแล้วผมเอานกโคเด็กโคเด็กห้าเลยนะแรงนะเพื่อนไปหาเลย สักตัวเพื่อน
ผมมีบิงผมมีบิงพี่
Take that, your booty be mine.
บวกเพื่อนบวกมัน
The Hellborn have plundered a Legion tower.
มีโคเด็กแล้วนะ นี่อึดไปปะ
เอาตายป่ะมูลอ่ะ
หรือว่า ขึ้นเลยปะ
The Hellborn have plundered a
มีคอง
ขึ้นเลยขึ้นเลย
Legion tower.
ขึ้นคอม
เฮีย
โอ้โหโดนใบแบบโคตรเหงาเลย
ダブルタップ。シリアルシンガー。
ก็เป็นเรื่อง
โดนเดโดนทีไฟท์
โอ้โหเฮียกูเป็นชิง
4回目だよ。
Someone's all washed up.
เหี้ยแม่แล้วของกูไม่มี ไงไอ้สัตว์
Someone's all washed up. Be boarded.
แล้วของกูไม่มีไง ไอ้เหี้ย
มันไม่มีใบนะเอาต่อไปละเกินมา
แค่ของนี่ยังน้อยอยู่อ่ะ ไปลงทุนไอ้เหี้ยนก
<laughs>
สัตว์ เฮ้ย
มันโดเนทให้ออกคนเด็กเหรอ
ใช่ใช่ เอาสายนี้ไปแข่งเละเลยครับ
ด่าแม่งเลยพี่
We be under siege.
โอ้ยแล้วของกูไม่มีไอ้สัตว์
The Legion have plundered a Hellborn tower.
มูลอยู่คลิปใหญ่อะไปดิไปข้ามดิ เอา skill สามารถคลิปได้ ต้องมีรัดอะ โอ้มันกลับเลยเนี่ย เดี๋ยวฟาร์มประเทศแป๊บนึง
คีบมันอะเห็นป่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 ะ
ยัดแม่แล้วกูไม่มีของเลยเฮีย พอได้เพื่อนผมโคเด็ก5นะ แต่ค่า เดี๋ยวจะได้ back แล้วเดี๋ยวจะได้ back แล้วแป๊บ
คุยกูสับไม่เคยหัวขาด
ไม่ชนะเท่ากับไม่นับนะครับ เกมตามฟาร์มยากโดนจับเล่นยังไงก็ต้องหาพื้นที่ฟาร์มให้ได้เนี่ยครับ ต้องพยายามหาพื้นที่ฟาร์มให้ได้ ต้องหาแบบพื้นที่ให้ได้จน item จนเราได้ item ที่เราต้องการ ผมนกไม่ค่อยแผงฤทธิ์เลยไม่มีใครแบบปึ๊บปั๊บไปหาค่าเลยเฮ้ย
เสียวตอนซอยเสียวเสียวที่สุด
มันเกาะกลุ่มกันนะดิอยู่แต่ในบ้านเลยดิ
เสียวที่สุดเสียวเสียวตอนซอย
เทพไม่รวมกลุ่มไอ้เหี้ย
ลิงแครี่ออกขวานตีกระจาย
ได้ครับเดี๋ยวจัดให้ครับขอบคุณมากครับผมโดเนท ครับโอเค ขอบคุณมากครับนัทสิทธิ์ฟ้าหนึ่งได้ครับได้ครับเดี๋ยวเล่นให้ครับ ขอบคุณครับ แต่เกมมาอืดเพราะกูออกโคเด็กนี่แหละไอ้เหี้ย
มาดิเพื่อนเล่นมาดิแอก
มึงรู้ไหมว่ากูเงินลงทุนกับนกกี่บาทไอ้เหี้ย
เปิดให้
เด็กๆไปน้อง
กูหมดกับนกไปกี่บาทรู้ไหม
Someone's take no prisoners.
เอ้ากูไม่ตาย
Let the Hellborn have survived Legion Tower.
ฉีดมันลูกพี่มันจะตาย ฉีดมัน
เฮ้ยกดไม่ทัน
เอ้า
A Legion barracks has been sacked.
เฮียแล้วของกูอยู่ตรง
A Legion barracks has been sacked.
ซื้อใหม่ดีรวยอยู่แล้ว
เออเฮียแล้วไปเก็บไงอ่ะไม่ได้อยู่
เสียวเสียวเสียวตอนซอยเสียวตอนซอย
เอาอะไรเดี๋ยวกดเขียวเข้าไปเก็บเข้าไปให้
ไม่ต้องเดี๋ยวพี่เอานกไปเก็บเอง
เสียวเสียวที่สุด เสียวเสียวเสียวที่สุดเสียวที่สุดเสียวเสียว
The Hellborn have plundered a
ตอนซอย
โอ้โห
ผมอยากเล่นอาทีเซียแครี่พี่แอคโดเนทให้ผมเล่นทีครับ500 บาท
A Legion barracks has been sacked.
กูดูรวยขนาดนั้นเลยเหรอ สวัสดีครับพี่บอกคุงกูดูรวยขนาดนั้นเลยเหรอ อืม กูเป็นคนดูมีแบบฐานะขนาด
The Hellborn
ไอ้คอมันเพื่อน
นั้นเลยเหรอ
ไอ้มุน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 กดตีถอยก่อนได้ปะ
ダブルタップシリアル
ไหวปะผมเข้าได้อีกรอบ
ไม่ไหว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  ช่วยกูด้วย ด้วยน้อง
วิ่งพี่วิ่งไวจังอะ
ไปเลย ถัดไปเก็บให้ไวเลยเฮีย ต้องเอาดัตให้นกละไอ้เฮียช็อตเมื่อกี้ถ้ามีดัตกูจะไปซื้อดัตไอ้เฮียแล้วกดไปปุ่ม W แม่งไม่ทันนะครับ
เสียวเสียวเสียวตอนซอยเสียวตอนซอยเสียวเสียวที่สุด เสียวเสียวเสียวที่สุดเสียวที่สุดเสียวเสียวตอนซอย
ลงคลิปในโอนลี่แฟนหน่อยครับ
ไม่เคยทำครับไอ้เฮียผมโคตรชอบลงคลิปไม่เคยทำ รวยดิพี่ได้เงินเดือนละแสนโอ้โหกูเป็นใครเดือนละแสนโคตรชอบเลยกูเป็นใครเนี่ยเฮีย แข่งสามารถเลือกตัวเดิมได้ไหมเลือกได้ครับเลือกได้
Armadura Panzer activada.
Walk the plank. Walk the plank.
มาดิพวกสัตว์ที่ควายมาดิ
เอาเลย
โดนดิ
โอ้ไม่รู้จัก ตบกูยังลูก
เอากูแตกเลยเฮีย กูไปหยิบโคเด็กก่อนนะ อันนี้มันไม่มีแบ็คนะเนี่ยมูล
There be blood in these
โอ้ไม่รู้จัก
Take no prisoners.
ตบกูยังลูก
Let none.